คู่ที่สี่ ก็คือ รูปเป็นใหญ่ คืออิน ทริยรูป ก็คือรูป ที่เป็นใหญ่ มีจำนวน อันนั้นเราก็ไม่ได้อธิบายตรงข้ามมันก็ตรงกันข้ามไปเลยนะเราก็อธิบายฝั่งเดียวไป มีจำนวนถึงแปดรูปด้วยกัน คู่กับอะไรครับ อานินทริยรูปส่วนตรงนั้นท่านก็อย่าลืมเปิดแล้วกันนะตรงนี้คืออะไรนั่นเอง อทวา ระรูปมีเท่าไหร่ครับ มียี่สิบเอ็ดรูป ท่านก็เขียนตรงข้ามนะครับ ไม่ใช่ประตูไม่ใช่ทวารเปิดรับวิบากและกรรมใหม่ ส่วนฝั่งนี้อานินทยรูปเป็นรูปที่ ไม่ได้เป็นใหญ่ มีจำนวนเท่าไหร่ครับที่เหลือคือ ยี่สิบรูป
อาจารย์คะขออนุญาตย้อนนิดนึงตรงวิถีมโนเนี่ย
ครับ ครับ
อันเนี้ยคือคำอธิบายว่า รูปที่เกิดจากจิตใช่ไหมคะ
อ่าใช่อันนี้จริงๆเรียกจิตตชรูป
คืออันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าส่วนนี้คือกรรมชรูป เพราะทำกรรมจึงต้องรับวิบาก ส่วนจิตตชรูปหมายถึงรูปที่เกิดจากจิต หันกายวิญญาณกับวิจิตวิญญาณเนี้ยเกิดจากจิตเป็นผู้สั่ง เช่นชวนะเป็นกุศล ก็จะทำให้รูปนั้นเคลื่อนไหวด้วยกุศล ถูกต้องครับ อันนี้เป็นจิต จึงทำให้เคลื่อนไหวกาย นะครับเป็นรูปอาศัยจิต เพราะฉะนั้นท่านต้องจำดีๆนะระหว่างทวารรูป กับวัตถุรูปไม่เหมือนกัน วัตถุรูปต้องหมายถึงหกรูป ทวารรูปต้องหมายถึงเจ็ดรูป ปรากฏว่าวัตถุห้าทำหน้าที่ทั้งวัตถุด้วยเป็นทวารด้วยได้ไหม เป็นวัตถุด้วยเป็นที่อาศัยเกิดด้วยและเป็นตัวเปิดวิบากด้วย ใช่ไหม ถ้าวัตถุต้องหมายถึงเป็นที่อาศัยเกิด ถ้าทวารหมายถึงประตูเปิดวิบาก ต่างกันนะ เอาใหม่ครั้งหนึ่งถ้าวัตถุหมายถึงอะไรเป็นที่อาศัยเกิดของจิตสิก ถ้าเป็นทวารทวารแปลว่าอะไรประตูประตูเปิดวิบาก เพราะฉะนั้นวัตถุรูปจึงเป็นทางอะไรนั่นเอง ที่เกิดของจิตเจตสิกและเป็นทางอะไรประตูเปิดวิบาก เพราะฉะนั้นทุกวันเราต้องมีประตูเปิดวิบากแล้วเราต้องยอมรับประตูนี้ไหม ยอมรับเพราะเป็นผลงานกรรมเก่าเราไหมกรรมเก่า แต่ถ้าวันนี้เรามีกายวิญญาณที่ดีต่อไปประตูเปิดวิบากในชาติหน้าหรือในอนาคตนี้ก็ต้องเปิดดีหมดไหมดี นี่เหมือนกันเลยคำนี้ วันนี้ ประตูเปิดรับวิบากทางตาหูท่านดีไม่ดี ดีแล้วชวนะก็มีกายวิญญาณดีด้วยไหมดีแต่กายวิญญาณยังไม่ได้ใช้ ในตอนนี้ต้องไปใช้ตอนไหน อนาคตตอนมันส่งผล รูปที่เป็นใหญ่เอามาอีกแล้วโอ้โหประสาทรูปห้าแสดงเยอะเลย จักขุเป็นใหญ่ไหม จักขุเป็นใหญ่ ทำหน้าที่อินทรีย์ได้ไหม เราเรียกว่าจักขุนทรีย์ จักขุนทรีย์ รูป ที่เป็นใหญ่ ในการอะไรเท่านั้น ในการเห็นเท่านั้น เวลาเป็นใหญ่เป็นใหญ่ได้คนเดียวไหม หรือเป็นใหญ่ได้หลายๆใหญ่มาพร้อมกัน ขณะที่มีความเห็นเป็นใหญ่การได้ยินจะเป็นใหญ่ได้ไหม ในขณะที่ได้ยินเป็นใหญ่การได้กลิ่นเป็นใหญ่ได้ไหม แต่วิถีมันเร็วไม่เร็วมันเลยสลับเป็นใหญ่ ฉะนั้นคนที่ในสังคมมีคนเป็นใหญ่จะใหญ่กว่ามีอีกได้ไหม ต้องตายไปคนหนึ่งก่อน ถึงจะมีความเป็นใหญ่ขึ้นมาได้นะ จริงๆเราไม่ต้องเป็นใหญ่นะเราบอกว่าฉันมี ฉันมีความเป็นใหญ่ในตัวเราแล้วต้องแปดแน่ ทุกคนมีความเป็นใหญ่หมดว่า ไม่ต้องแสงแสวงหาความเป็นใหญ่แล้วนะ อันที่สองคืออะไร โสตะ เรียกว่าอะไร โสตินทรีย์ รูปที่เป็นใหญ่ในการเลยครับ ได้ยิน คานะ เป็นใหญ่เรียกว่า คานินทรีย์ อย่างเรื่อง กรรมอะแสดงนั้นดีๆเวลาเราเรื่องกรรมนะสิบหกกรรมเอาตัวนี้ไปแสดง แต่เรื่องคัมภีร์ปัฏฐานเอาตัวนี้เลย อินทรียปัจจัยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนตรงนี้เวลาไปแสดงอินทรียปัจจัยเข้าใจแล้ว จักขุนทรีย์คือจักขุประสาทถูกไหม ถ้าพูดแล้วจักขุประสาทเป็นอินทรีย์เป็นวิบากเป็นประตูให้เปิดจักขุวิญญาณด้วยไหม เมื่อมาแสดงพระองค์รวมทั้งสามบทด้วยกันเลย ว่าจักขุนทรีย์เป็นเหตุให้จักขุวิญญาณเกิด ก็เลยใช้ว่าอะไรจากคุณทะลิยังจักขุวิญญาณธาตุยะตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอินทริยปัจเจเยนะปัจจโย จักขุนทริยังจักขุวิญญาณธาตุยา ตังสัมปยุตคำว่าจักขุวิญญาณคือจักขุวิญญาณจิตตังสัมปยุตคำว่าสัมปยุตคือสัพพะเจ็ด เพราะฉะนั้นจักขุนทรีย์เป็นปัจจัยให้จักขุวิญญาณและสัพพะเจ็ดโดยความเป็นใหญ่ในการเห็นเท่านั้น ในโดยความเป็นอินทริยปัจจัยไง ฉะนั้นจากการศึกษาเราไปต่อยอดเรื่องเรียนเรื่องคัมภีร์ปัฏฐานได้ เช่นโสตะว่าไงโสตินทริยังโสตะวิญญาณธาตุยาตังแปลว่าอะไรเกิดพร้อมสัพพะเจ็ดตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอินทริยปัจเจเยนะปัจเจโย นะครับ ชิวหา เมื่อมาเป็นใหญ่ใช้ชื่อว่าอะไรนั่นเอง ชิวหินทรี อันนี้เริ่มละมีความเป็นใหญ่ในการได้อะไรคะ ได้กลิ่น มีความเป็นใหญ่ในการรู้รส มาอะไรต่อกายะประสาท เป็นอะไรกายินทรีย์ สิ่งสิ่งเอากายะโบกอะไรเข้าไว้ อินทรีย์เอาออ่างออกเปลี่ยนเป็นสระอิเป็นอินทรีย์ตามนั้นเลยกลายเป็นกายินทรีย์ชิวหาโบอินทรีย์เป็นต้นเลยตั้งชื่อใหม่นะ นั้นกายินทรีย์รูปที่เป็นใหญ่ในการอะไรครับ ในการกระทบ ถามว่าความเป็นเพศของเรามีความเป็นใหญ่ไหม มี มีอิทธินทรีย์ ปุริสินทรีย์งั้นในรูปยี่สิบแปดนอกจากห้าแล้วอิทธิภาวะก็เป็นใหญ่ ก็คือ อิทธิภาวะกับอะไร ปุริสภาวะ อิทธิภาวะเมื่อมาเป็นอินทรีย์พระองค์ใช้คำว่า อิทธินทรีย์ มีความเป็นใหญ่ในเพศอะไรครับ เพศหญิง ปุริสินปุริสภาวะกลายเป็นปุริ สินทรีย์ มีความเป็นใหญ่ในเพศ ชาย สุดท้ายตัวที่สุดท้ายชีวิตเราเป็นใหญ่ไหม ก็คือชีวิตตโลก เมื่อมาเป็นใหญ่เรียกว่าชีวิ ตินทรีย์ ชีวิตเราเป็นใหญ่นะพระองค์ก็นำเอาชีวิตตินทรีย์ไปแสดงในอินทรีย์เลยนะ เป็นหนึ่งในจำนวนเก้าชาติด้วยเรียกว่ารูปชีวิตตินทริยชาติ นะคนที่เรียนปัฏฐานนะ โดยมีพระบาลีออกว่าอะไรรูปะชีวิตินทริยังกกตาจรูปานังอินทริยปัจเจเยนะปัจเจโย นะครับเพราะฉะนั้น ชีวิตรูปมีความเป็นใหญ่ในการอะไรครับรักษา รูปอื่นๆท่านจะทำหน้าที่รักษานั่นเอง เพราะฉะนั้นในจำนวนรูปยี่สิบแปดเนาะคัดออกมามีแปดรูปที่ทำหน้าที่อินทรีย์ จากแปด วันนี้เรากลับบ้านหนึ่งอาทิตย์ไปท่องห้าคู่พอเนาะ แล้วก็อาทิตย์ต่อไปก็ไปท่องอีกหกคู่ เชื่อเรานะเดินตามกันไปท่องตามนี้เดี๋ยวปลายทางท่านจะรู้เลยว่าประโยชน์ที่ได้จากการท่องมีอะไรบ้าง เรียนมาแล้วทำมงคลที่บ้านทุกวันได้การท่องพระธรรมถือว่าเป็นมงคลสูงสุดแล้วล่ะในบ้านทำมงคลเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเนาะ อย่าศึกษาแล้วทิ้งไว้นะเดี๋ยวเราก็ลืมนะ พอสัญญาไม่ดีเป็นเหตุใกล้ให้สติละลึกได้ป่ะ ไม่ได้ สัญญาพวกท่านน่ะดีหมดนะ แต่ไม่ใช่เป็นถิระสัญญาไง ถิระแปลว่ามั่นคง สัญญาท่านไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ไม่ค่อยเสถียร เหมือน Wi-Fi เนี่ยมันหมุนอยู่นั่นน่ะพอ Wi-Fi หมุนอยู่นั่นมันดันสติได้ไหมล่ะ สติก็ระลึกอะไรไม่ได้เลย เมื่อสติระลึกไม่ได้ขอโทษนะไปเจริญสติปัฏฐานอย่าได้หวัง เพราะสติปัฏฐานต้องอาศัยสัญญา แล้วไปดันเอาสติปัฏฐานทั้งสี่หมวดกายเวทนาจิตธรรมถึงปฏิบัติได้ครับ มาดูคู่ที่ ห้า สำหรับวันนี้เอาห้าคู่ก่อน คู่ที่ห้าเป็นคู่บ่งบอกรูปหยาบๆเรียกว่าอะไรนั่นเอง โอรา ลิกรูป กับอะไรครับ สุขุมรูป โอฬาริกรูปมีสิบสองให้สุขุมรูปจึงเหลือสิบหก มุ่งหมายรูปที่ทำไมครับ รูปที่หยาบ คำว่ารูปหยาบนี้หมายถึงรูปที่เกิดทางปัญจทวารเท่านั้น รูปหยาบมุ่งหมายอะไรเท่านั้นมุ่งไม่ได้มุ่งหมายรูปทางมโนทวารนะ มุ่งหมายรูปในอะไรเท่านั้น ปัญจทวารอะไรเท่านั้น วิถีเท่านั้น ตรงนี้ใช่ไหมคือปัญจทวารวิถี ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมุ่งหมายในปัญจทวารวิถีจึงต้องมีสิบสองรูปเปล่าล่ะ ประสาทรูปห้าเป็นธาตุอะไร ธาตุรับส่วนปัญจารมณ์เป็นธาตุมากระทบ เพราะฉะนั้นรูปในยี่สิบแปดที่เกิดในปัญจทวารมีทั้งหมดกี่รูป เอาใหม่เนาะ รูปที่เกิดในปัญจทวารจากยี่สิบแปดมีสิบสองรูปป่ะ ก็ตรงนี้ไปเท่าไหร่แล้วอะ ตรงนี้อีกเท่าไหร่อะ ห้าบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่อะ ห้าบวกเจ็ดเป็น สิบสองมันโอฬาริกรูปจึงมีสิบสองรูป มันสิบสองที่วัดกันรูปหยาบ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 คำว่าหยาบต้องเกิดในปัญจทวารเท่านั้น นอกนั้นอีกเท่าไหร่สิบหกรูปต้องเกิดมโนทวารอย่างเดียวป่ะ เป็นรูปทางใจ เพราะฉะนั้นคำว่ารูปหยาบหยาบไม่ใช่รูปหยาบมือนะไม่ใช่งั้นรูปหยาบคือรูปเกิดทางไหนเท่านั้น เนี่ยปัญจทวารมีสิบสองรูปเปล่าล่ะ มากกว่านี้ได้ไหมไม่ได้งั้นสิบสองรูปก็คือ ประสาทรูปห้ากับโคจรรูปเจ็ดไง ก็จะขูดรับอะไรล่ะ รูปารมณ์อีกวิธีหนึ่งโสตประสาทก็รับสัทธารมณ์ ฆานประสาทก็รับคันธารมณ์ ระชิวหาประสาทรับรสารมณ์กายประสาทรับโผฏฐพารมณ์ดินลมไฟ เพราะฉะนั้นโอฬาริกรูปท่านอรรถกถาจึงหมายความว่าเป็นรูปที่เกิดในอะไรเท่านั้น จริงๆในปัญจทวารวิถีมีสิบสองรูปเท่านั้นใช่ป่ะก็นี่ไง แม้รูปอื่นจะเกิดในปัญจทวารไม่ได้แม้สิบที่เหลือต้องเกิดในอะไรหมด สิบสองรูปต้องเกิดในวิถีไหน ในมโนทวารครับ เพราะมโนทวารเป็นรูปทางใจใช่ป่ะ รู้ยากหรือรู้ง่าย ยากไหม ยาก รู้ง่ายตรงนี้อย่างเดียว ฉะนั้นคำว่ารูปหยาบคือรูปรู้ง่ายแล้วในปัญจทวารเท่านั้น ซึ่งในปัญจทวารมีรูปเกิดได้กี่รูป ปัญจทวาร วิถี มีรูป เกิดได้เท่าไหร่ สิบสองรูปอ่ะคราวนี้เราจะแยกแต่ละวิถีนะ พระ ตีนะทะปะ จัก สามสันโวท วิถีไม่สนใจวิถีที่หนึ่งก็คือ จักขุหรือเปล่า จักขุก็ต้องรู้กับรูปภายในรูปภายนอกก็ต้องเป็นอะไร อารมณ์จนกระทั่งสุดท้ายหมดไปมาแสดงทางกายพระ ตีนะทะปะ กาย สัมสันโวท ตถา ภวัง อันกายประสาทกระทบได้กี่อย่าง สาม ถามว่าจักขุกับรูปารมณ์กระทบกันจักขุวิญญาณเกิดได้ถูกป่ะ อันจักขุวิญญาณเกิดได้จักขุประสาทได้เปล่า จักขุวิญญาณต้องอาศัยสองทางนะ ต้องเกิดทั้งวัตถุและอารมณ์ด้วยนะดวงนี้ถึงเกิดได้นะ ถ้าจักขุ วิญญาณอาศัยจักขุประสาทอย่างเดียวจักขุวิญญาณจะเกิดได้ไหม ไม่ได้ต้องเกิดคู่กันสองอันดวงนี้ถึงเกิดได้ นั้นจักขุวิญญาณเกิดจากจักขุประสาทกับรูปารมณ์ คัมภีร์ปัฏฐานมาแล้ว อันนี้เป็นวัตถุอันนี้เป็นอารมณ์ป่ะ เป็นวัตถุนะวัตถุปุเรไงฟังเพลินๆก่อนนะ จากขยตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกะนันจะธัมมานังปุเรชะตปัจเจเยนะปัจจโย รูปายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกะนันจะธัมมานังอารมณะ ปัจเจเยนะปัจจโยมันจักขุวัตถุจะเกิดได้เพราะวัตถุและอารมณ์ ถ้าสองอย่างไม่มาเจอกันเกิดไม่ได้ อาเช่นขณะนี้ถามท่านว่าตาเห็นชัดกว่าหูไหม หรือเห็นพร้อมกันสองอัน พร้อมกันได้ไหม เป็นไปไม่ได้แต่มันเร็วถามว่าขณะตาที่ท่านเห็นน่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ทางหูอ่ะ มันจะเกิดอะไรอย่างเดียว ถามว่าดวงนี้จะเกิดได้ไหม โดยไม่มีเสียงไม่มีเสียงมากระทบอ่ะ แต่โสตประสาทเกิดไม่เกิด เดี๋ยวโสตประสาทก็ไม่เกิด เกิดมันก็เกิดตลอดตลอดตลอดเพียงแต่ว่าสัทธารมมาหรือเปล่า ไม่มาแต่ตอนนี้อะไรมารูปารมณ์ คราวนี้ลองหลับตาดูเสียงเราชัดกว่าเปล่า นั้นเสียงชัดแสดงโสตะมาพร้อมอะไรละ แต่ตอนนี้จักขุมีแค่อะไรอย่างเดียว จักขุประสาทแต่ไม่มีรูปารมณ์จิตดวงนี้จึงเกิดไม่ได้มันเลยเกิดเกิดพร้อมกันไม่ได้ แต่มันสลับกันเร็วว่าเห็นด้วยได้ยินด้วยโทรศัพท์ด้วยหนีบข้างนี้หนีบข้างนี้กินอาหารตรงนี้ด้วยกระทบด้วยพูดด้วยโกรธได้ด้วยโหอัจฉริยะ จริงๆมันคนละทวารหมดไหมคนละทวาร เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสว่าการที่จักรวิญญาณเกิดได้เพราะวัตถุเพราะอารมณ์ ถามว่าตรงนี้หยาบไม่หยาบ หยาบเพราะฉะนั้นคำว่าหยาบหยาบหมายถึงอะไรอ่ะต่อไปนี้ บอกไปเลยว่ารูปหยาบคือเกิดปัญจทวารจบไม่ต้องอธิบายเยอะ รูปละเอียดต้องเกิดทางมโนทวารจบ ต่อไปนี้นะอย่าพูดรูปหยาบหยาบคือรูปที่ มันหยาบอะค่ะ หยาบไงคือมันหยาบหยาบอะค่ะ มันหยาบไงคือบอกไม่ถูกมันหยาบอะ ตกลงหยาบไหม ไม่รู้ว่าบอกไงมันคือหยาบแล้วกันผิดครับ อย่าไปพูดอะไรเยอะคือรูปที่เกิดปัญจทวารจบคือรูปหยาบสิบสองรูปนอกนั้นสิบหกเทให้กับมโนทวารรูปละเอียดหมด งั้นต่อไปเดี๋ยวเรียนแล้วนะ นี่รูปหยาบนะรูปหยาบ อ่ะคราวนี้ถ้าสมมติอันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าจักขุวิญญาณได้ต้องอาศัยอะไร จักขุประสาทและรูปารมณ์ อาจแตะไปนิดเราเบาๆสองอย่างนี้คือปุเรหรือเปล่า ปุเรคือเกิดก่อนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจักขุวัตถุต้องเกิดก่อนจักขุวิญญาณป่ะ รูปารมณ์ต้องเกิดก่อนหรือเปล่า ฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สี่ชื่อว่าปุเรชาตะปัจจัย ปุเรชาตะปัจจัยจึงมีสองปัจจัยคือวัตถุปุเรและอารมณปุเร ถ้าเป็นเรียนคัมภีร์ประธานนะ อันตรงนี้คืออะไรนั่นเอง ปุเรชาตะปัจจัย มีสองครับก็คือวัตถุปุเร อารมณปุเร ถามว่าจักขุและรูปารมณ์หยาบ หยาบจริงแต่เป็นตระกูลมหาภูตหรืออุปาทายรูป อุปาทั้งคู่มา เพราะมหาภูอันบนนอกนั้นยี่สิบสี่ไปอะไรหมด เมื่อกระทบกันอุปากระทบอุปาเหมือนสำลีกระทบพื้นดินเบาไม่เบา พันเบาจึงเป็นเหตุให้อุเบกขาเกิดเท่านั้น ฉะนั้นจักขุวิญญาณต้องเป็นอะไรเท่านั้น ต้องเป็นอะไรเท่านั้น อุเบกขาเท่านั้น อุเบกขะสหคตังจักขุวิญญาณัง ทางหูก็เบามะ ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ไม่เบาเพราะทางกายต้องกระทบมหาภูสามครับ นอกนั้นไม่ได้กระทบมหาภูนะฉะนั้นทางกายตรงนี้ต้องกระทบอะไร โผฏฐัพพารมณ์อะไรบ้าง ดิน ลม ไฟ ดินลมไฟเป็นอุปาหรือมหาภู ภู ส่วนตรงนี้เป็นอะไร อุปาทายโลกส่วนตรงนี้ก็เป็น เมื่อเป็นอุปาจิอุปาเกิดเป็นอุเบกขาเท่านั้น เป็นอย่างอื่นไม่ได้ แต่เห็นดีไม่ดีมันไหลตรงนี้แล้วใช่ป่ะ ดีไม่ดีอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ดีไม่ดีอยู่ตรงนี้นะ ทางลิ้นเหมือนกันไหม แตะลิ้นอะ อาหารต้องอุเบกขาก่อนป่ะตอนแตะ ทางลิ้นก็อุเบกขาไหมทางลิ้นเกิดจากอะไรชิวหาประสาทกระทบกับรสารมณ์ทั้งคู่ก็เป็นอะไรเหมือนกัน เมื่อรสชาติลิ้นแตะครั้งแรกต้องอุเบกขาใช่ป่ะ ส่วนขยับมาชวนะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ชวนะ นั้นเรากินอาหารทุกอย่างแตะครั้งแรกต้องอุเบกขาเปล่า คราวนี้อะไรแม่ดูกมลสันดานของพิภพเราจากอดีตชาติจนตอนนี้ใช่ป่ะ เพราะเราเคยติดรสหวานในชาติก่อนเพราะเป็นโลภะจริตไง เพราะเราต้องกินอะไรเปรี้ยวเค็มขมฝาดเพราะโทสะแรงชาตินี้กินหวานไม่เป็น เพราะเป็นปกตูป่ะถ้าปกตูเราเลยแยกกมลสันดานออกมาต่างกันไง เพราะความอร่อยไม่อร่อยวัดกันไม่ได้อยู่ที่กมลสันดานของคนนั้นชอบไม่ชอบ บางคนว่าโอ้โหเธอร้านนี้อาหารอร่อยมากเลยกิน ไม่เห็นได้เรื่องเลย เพราะอะไรเพราะคนหนึ่งกินรสหนึ่งไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นในทางกายโผฏฐัพพารมณ์เป็นมหาภูป่ะ กายประสาทเป็นมหาภูหรืออุปาทา เป็นอุปาทายโลก เมื่ออุปาทากระทบกับมหาภูกายตรงนี้จึงมีเป็นอุเบกขาได้เปล่า ไม่ได้จึงมีสองเท่านั้นไม่สุขก็ทุกข์ ฉะนั้นภาพนึกว่าอยู่ตรงนี้ จากคุณยายไม่อุเบกขาป่ะ โอ้โอ้โอ้ถึงกายะล่ะสุขกับทุกข์ทุกดวงบนสุขดวงล่าง จำได้ป่ะ อ่าไม่ได้ขึ้นภาพให้ สองดวงนี้เป็นอะไรหมด เป็นอุเบกขาหมดไหม ส่วนตรงนี้อะไรดวงบนเป็นอะไร เป็นทุกข์ดวงล่างเป็นสุข แม้เวลาเจริญวิปัสสนาทางกายมีมรรคอุเบกขา อย่ามาพูดเลยอุเบกขา ผิดครับ ทางกายไม่สุขก็ทุกข์ให้รู้ว่าสุขหรือทุกข์ก็ให้รู้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกันนะอ่ะ คราวนี้รูปหยาบหมายถึงรูปที่เกิดอะไรเท่านั้น รวมทั้งห้าวิถีคือสิบสองรูปหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมนะรวมทั้งหมดห้าวิถีได้แก่อะไร สิบสองรูป อ่ะคราวนี้เรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะในอุปาทายรูปสิบหกมาได้อย่างไร มหาภูเท่าไหร่โย สี่อันนี้คืออะไร อ่ะเขียนกันแล้วกันมีอะไรดิน น้ำ ลม ไฟ แล้วก็อะไร ภาษาเท่าไหร่ รูปห้าโคจรรูปเท่าไหร่ เจ็ด โคจรรูปเจ็ดมีอะไรบ้าง มีรูปา สัทธา คันธาอุยอ ตัวเล็กไปเรื่อยๆ มาใหม่แล้วกันย้ายมาตรงนี้ ภาษาทรูปห้า มี มีจักขุนะ โสตะ คานะ ชิวหากายะ โคจะระรูปเท่าไหร่ เจ็ดอันนี้คู่กับอะไร อันนี้คู่กับอะไร สัทธานี่คู่กับ คันธา นี่คู่กับ ละสาอันนี้คู่กับอะไร โผฏฐพารมกี่โลก ดิน ลมไฟ จากนั้นมีอะไรต่อ ภาวะรูปสองป่ะ ภาวะสองถูกไหม หัตถไทยเท่าไหร่ หนึ่งชีวิตตโลภ หนึ่งอาหารระรูป หนึ่งจากนั้นหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งได้แก่ ปริเศธรูป สองได้แก่ และสองอันนี้เป็นตัวทำให้เกิดกรรมใหม่นะเคลื่อนไหว จากนั้นวิการรูปเท่าไหร่ สามอันนั้นลักษณะรูปเท่าไหร่ อ่าคนนี้ รูปหยาบหยาบสิบสองรูปอยู่ตรงไหนไปแล้ว ชุดนี้หรือเปล่า คือนี้คืออยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ สิบสองรูปอยู่ตรงนี้ป่ะ อาถามว่าผฏฐพารมณ์ดินใช้ไปหรือยัง ใช้แล้ว น้ำใช้ไปหรือยัง ยังมันเหลืออะไรไว้ เหลือน้ำกับเหลือชุดนี้ทั้งหมดหรือเปล่า ใช่ไหม ทั้งหมดน้ำรวมกับชุดนี้ทั้งหมดรวมเป็นสุขุมรูปสิบหกอยู่ตรงนี้ครับ นั้นสุขุมรูปสิบหกได้แก่อะไร น้ำเพราะทางกายใช้ไปเท่าไหร่ดินลมไฟแล้ว จึงเหลืออะไรอย่างเดียว งั้นน้ำต้องรู้ทางไหนอย่างเดียวทางใจรู้ยากไหมยาก ภาวะสองรู้ทางใจนอกนั้นหมดหนึ่งบวกสองเป็น สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบหก มันทั้งหมดนี้จึงเรียกว่าสุขุมรูปสิบหกรูปเกิดทางไหนหมดมโนทวารส่วนสิบสองรูปรูปหยาบเกิดไหนหมดปัญจทวารครับ มีใครสงสัยมากวันนี้ห้าคู่ก่อนนะเดี๋ยว มากเกินเดี๋ยวท่านท่องไม่ไหว อย่าลืมนะเราต้องไปด้วยกันนะท่านต้องศึกษาแล้วไปทำการบ้าน นะครับไปท่องแล้วท่านจะเรียนอภิธรรมด้วยความเข้าใจ ไม่ได้เรียนเพื่อสอบด้วยแต่คุณภาพ ดีกว่าคือเราเรียนเพื่อสอบแล้วเราก็หลงลืมสอบเสร็จแล้วก็จบ แต่เราไปท่องนะครับในเมื่อโอกาสดีๆเข้ามาศึกษาแล้วเนาะ มีข้อสงสัยไหมหนอในโอราลิกรูปสองอ่ะคำว่าโอราลิกรูปหมายถึงอะไร จบนะโอราลิกอะไรอ๋อรูปหยาบเกินจากปัญจทวารเท่านั้น รูปสุขุมะอ๋อเป็นรูปละเอียดเพราะเกิดทางใจจบ ไม่ต้องบอกอ๋อรูปแม่แกไม่รู้เขาบอกหยาบแล้วแกมาถามทำไมก็รูปหยาบอะ รูปหยาบไปก็บอกแล้วรูปมันหยาบไม่ต้องมาถามได้ไหมก็อยู่แค่นี้ไม่ได้ รูปหยาบเพราะอะไรเกิดปัญจทวาร วันนี้เราได้แค่นี้เรามาเล่าเรื่องราวต่อละนะครับ